สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 ตุลา55 นะครับ โจทย์บอกว่าในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีการแจกแจงดังนี้ ก็ให้ตารางคะแนนมานะครับ แล้วก็จำนวนคน ถ้าคะแนนเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบนี้เขียนในรูป k บวก a ส่วน b เมื่อ k a และ b เป็นจำนวนเต็มบวก โดยที่ a น้อยกว่า b หรมของ a และ b เท่ากับ 1แล้วค่าของ k บวก a บวก b เท่ากับเท่าใด โอเค ข้อนี้นะครับ โจทย์ให้หาตัว k ตัว a ตัว b ตัวนี้ โดยเปรียบเทียบมาจากค่าเฉลี่ยเลขคณิต ซึ่งพี่แบงค์บอกว่าการที่เขาให้แยกออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วบอกมาว่าหรมของ a และ b เท่ากับ 1 แปลว่า a กับ b อะครับ มันจะต้องเป็นอะไรด้วย ถ้าหรมเป็น 1 ถ้าหรมเป็น 1 แปลว่ามันไม่มีตัวหารร่วมเลย แปลว่ามันต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนะครับ ถูกไหมครับ ตอนนี้เรารู้ว่า a กับ b ต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์ไปตั้งสูตรหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ปกติค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ หาจากซิกมา x ส่วน n หรือไม่ก็ซิกมา fi xi ส่วน n แต่เรามีสูตรลัดของ x bar ถ้าเป็นตารางอันตรภาคชั้น เราบอกว่ามันคือ a บวกซิกมา fd ส่วน n คูณ i โดยสูตรนี้จะใช้ได้เมื่อไหร่ครับ เมื่อ i หรือไอความกว้างเนี่ยนะครับ ต้องเท่ากันทุกชั้น โอเค ก่อนอื่นพี่แบงค์มาเช็คก่อนละกันว่าความกว้างมันเท่ากันทุกชั้นจริงหรือเปล่า เราบอกว่าความกว้างหาจากอะไรครับ หาจากขีดบน ลบขีดล่าง แล้วบวก 1เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเช็คของชั้นที่ 1 คือ9ลบ5แล้วบวก 1 ปรากฏว่าความกว้างมันได้ 5 ถูกไหมครับ9ลบ5ได้ 4 4บวก1ได้ 5 ของชั้นที่2โอเคพี่แบงค์คิดในใจแล้วนะ14ลบ10บวก1ก็ได้5 19ลบ15บวก1ก็ได้5 24ลบ20บวก1ก็ได้5แปลว่าข้อนี้พี่แบงค์กำลังจะใช้สูตรลัดได้ละ x bar มีค่าเท่ากับตัว a ความหมายของตัว a คืออะไร a คือจุดกึ่งกลางนะครับ ชั้นที่เลือก ซึ่งคำว่าชั้นที่เลือกนั้น เราบอกว่าเราจะเลือกชั้นที่อยู่ตรงกลาง แต่ถ้ามี2ชั้นแบบนี้ คือชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4มันมี2ชั้นตรงกลาง ให้เลือกชั้นที่มันมีความถี่มากกว่า ก็เลยเลือกชั้นนี้นะครับ โอเค แล้วจุดกึ่งกลางหาไงครับ จุดกึ่งกลางหาจากขีดบนบวกขีดล่างหาร2นะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้คือ10บวก14บวก10นะครับ 14 บวก 10 หาร 2 หรือก็คือ เท่าไหร่ครับ 12 ป่ะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์รู้แล้วว่า a คือ 12 ถัดมา d sigma fd f คือความถี่อยู่แล้ว d ปกติหาจาก xi ลบ a หาร i ใหญ่ แต่เรามีสูตรลัดว่าให้หาจากชั้นที่เลือกเป็น 0 ชั้นข้างบนเป็นลบ1ลบ2ไปเรื่อยๆ ชั้นข้างล่างเป็น 1 เป็น 2 เรียงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในที่นี้ถ้าพี่แบงค์สร้างช่อง d dog ออกมา ชั้นนี้คือ 0 ชั้นนี้คือลบ1ชั้นนี้คือ 1 ชั้นนี้คือ 2 แล้วเราก็หา f คูณ d ออกมาถูกไหมครับ f คูณ d ในที่นี้คือลบ40 ตัวนี้คือ 0 ตัวนี้คือ 30 ตัวนี้คือ 40 เพราะฉะนั้นซิกมา fd ผลบวกของทั้งหมดก็เลยมีค่าเท่ากับ 30 เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับพี่แบงค์เลยบอกได้ว่ามันคือบวก 30 หารด้วย n คือจำนวนคนทั้งหมด จำนวนคนทั้งหมดข้อนี้เราก็บอกว่ามันคือตรงนี้บวกกันทั้งหมด โอเค ขอลบอันนี้หน่อย บวกกันทั้งหมดตัวนี้ก็ได้ 0 ตัวนี้ก็2บวก3ได้5บวก5บวก5ได้10 10บวก4ได้140 แปลว่าจำนวนคนทั้งหมดคือ 140 คูณกับ i ความกว้างที่เมื่อกี้หาทิ้งไว้คือ 5 ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์เอา 0 ตัด 0 นะครับ แล้วก็คิดเลขธรรมดาออกมา มันก็คือ 12 บวก 15 ส่วน 14 แต่โจทย์บอกไว้ว่าให้จัดรูปให้อยู่ในรูปของ a น้อยกว่า b หมายถึงตัวเศษต้องน้อยกว่าตัวส่วน ซึ่งพี่แบงค์บอกว่าตัวนี้ครับมันก็คือ 12 แล้วก็บวกกับ ทำเป็นจำนวนคละนะครับ มันก็คือ 1 เศษ1ส่วน14 ซึ่งเราบอกว่าจำนวนคละจริงๆแล้วมันก็คือการที่แยกออกมาเป็น 1 แล้วก็บวกกับ1ส่วน14 อย่างนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นมันกลายเป็น 13 บวก1ส่วน14 จึงมาเปรียบเทียบกับตัวตรงนี้ได้ว่า เปรียบเทียบได้ว่า k คือ 13 a คือ 1 และ b คือ 14 โจทย์บอกให้เอา k บวก a บวก b เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์เลยบอกได้ว่า k บวก a บวก b มีค่าคือ 13 บวก 1 บวก 14 หรือก็คือ 13 บวก 1 ได้ 14 14 บวก 14 ได้ 28 ดังนั้นคำตอบของข้อนี้จึงตอบ 28 ข้อนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือการที่บอกขอรมอเป็น 1 แล้วก็การบอกที่บอกว่า a น้อยกว่า b จึงทำให้เราเมื่อกี้เนี่ยเราออกมาเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องทำให้ตอบเป็นจำนวนคละเราค่อยมารวมตัวใหม่ เพราะว่าถ้าเมื่อกี้ใครใช้เลย ถ้าไม่มองคำว่า a น้อยกว่า b 15 ส่วน 14 ก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วหรือเปล่าครับ นะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ โอเค ยังไงก็ตามข้อนี้ตอบ 28 นะครับ